ชาละวันเงาะบางกะปิแดงครับ เพชรพัทยา ซิลค์มวยไทยน้ำเงินยกที่ 2 ยกแรกนั้นเพชรพัทยาก็ใส่ไป 2 นับ แต่พอดีปลายยก นี่เป็นยกที่ 2 อ้าว จะพลิกล็อกไหม อ้าว อ้าว เที่ยวนี้ไม่ลุกนะครับ โอ้โห ทำท่าจะฟื้นมา ไม่ลุกครับ กรรมการจับเลยครับ ดูอาการแล้ว เพชรพัทยาก็ชนะน็อกไปในยกที่ 2 ครับ แม่ยกแรกก็ได้ 2 นับ ยก 2 นี่มาฮุกนี่หลับเลยครับ แม่ คือปะทะโดนต่อโดนแล้วเนี่ย ทางชาละวันนี่ออกอาการตลอด ก็เป็นอันว่า เพชรพัทยาก็เป็นฝ่ายชนะน็อกไปในยกที่ 2 ครับ ยกแรกก็ได้ไป 2 นับ
Ladies and gentlemen, after 1 minute and 48 seconds in the second round, your referees call a stop to this contest. Your winner, by way of knockout, Pet Pattaya!